กบยาง MAXTER ใหม่และใหม่ล่าสุดโดยอ๊อดเพ็ชร์บุรี ชัดเจนด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของการดีไซน์สไตล์ robot monster สเปคขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักเซ็ตไว้ เจ็ด กรัม ประกอบกับชุดตะขอเบ็ด สอง ทาง บี เค เค ขนาด หนึ่ง โอ ชุด action ใบ spin คู่ ใบเคาะทรงใบไม้ดัด และใบตีน้ำสร้างฟองความเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายอ๊อดเพ็ชร์บุรีโดยเฉพาะ MAXTER เน้นแนวทางการออกแบบสไตล์ robot monster สร้างความสวยงามด้วยรายละเอียด และมีการออกแบบให้ตัวเบ็ดสามารถพลิกเวลาปลาชาร์จเหยื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการ set hook มากขึ้น ตัวเนื้อยางมีความนุ่มกำลังดี องศาเบ็ดสามารถเปิดได้ดีทั้งด้านบนและด้านข้าง ตัว body ออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สาม ดี สร้างการ์ดกันสวะซ่อนคมเกสรเบ็ดพร้อมจุดกันปากฉีกเสริมความแข็งแรงที่ลูกหมุนด้านหน้า ชุดห้องเครื่องด้านหน้าเลือกใช้ลูกหมุนขนาดใหญ่คล้องกับตะขอเบ็ด บี เค เค เบอร์ หนึ่ง โอ วัสดุถ่วงน้ำหนักที่ก้านเบ็ดและเก็บความเรียบร้อยด้วยท่อหด ชุดท้ายลวดสแตนเลสดัดต่อด้วยลูกหมุนเบอร์ หก และ split ring อีกหนึ่งชิ้น ชุด action เร้าปลานักล่าใบ spin คู่ใบเคาะทรงใบไม้ดัดและใบตีน้ำสร้างฟองเอกลักษณ์ของทางค่ายอ๊อดเพ็ชร์บุรี กบยาง MAXTER ใหม่และใหม่ล่าสุดโดยอ๊อดเพ็ชร์บุรี